สวัสดีค่ะนี่
เป็นไม้แก่เดียวได้ น้อยหนึ่ง
ถึงเวลา
ไปงานเลี้ยงฤดู
รับประทานจริงกินจริงค่ะ นี่ ต้มไก่ค่ะนี่
มันจะเสียแล้วไว
ต้มไก่ค่ะนี่ ฝีมือของแม่บ้านดีค่ะ น้องตุ๊บตับอร่อยไหม
ไปนั่งไปให้อ้ายกินข้าวสบายปาก นั่งไปนั่ง
<laughs> เออ อร่อยเพิ่นค่ะ ยำค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่
คนสวยในซอยน่ะ
คนสวยในซอยประจำซอย นี่ค่ะ นี่
เขาอันนั้นได้อยู่ด้วยเขาเจ้า
นี่เมนูต้มไก่บ้านจ้ะนี่ ค่ะ นี่ น้องหนึ่งอร่อยไหมคะ
ถ้าแม่น
อร่อย
ปล่อยเวลาบ้างเลย แล้วมื้อหนึ่งสามแผง นอนนี่ สามแผงนี่ปุ๊ดปัด สามแผงนี่นี่ รับประกันเลยแล้ว
มาแล้ว หลายพวก
ที่
นี่ค่ะ เมื่อกี้นี้ต้มหอยกินลิ้นค่ะ นี่ค่ะ อาหารว่างนี่ อันนี้ถึงเวลานี่กินอีหลีแล้วเนี่ย นี่ นี่ มาเด้อค่ะ รับประทานข้าวด้วยกันนะคะ เมนูเยอะแยะค่ะนี่
มื้ออื่นบ่ได้กินหยังเด้อ
ต้มไก่ค่ะ มันหมดบ่ <laughs> ต้มมื้อนี้หมด มื้ออื่นไม่ได้กินเบอร์
ตะตี้บัดเดียวเอาเฮาห้องลูกสาว
นี่ค่ะ นี่เมนูต้มไก่บ้าน ร้อนๆ อร่อยอร่อยค่ะนี่
ครับ ห้อง
อันนี้คือต้มอะไรนี่
แล้วแต่ละว่ามันจัก
ต้มเท้า
ต้มตีนงู โอ้
ต้มเท้าวัว
ต้มเท้าวัว จ้า นี่ หลายเมนูจ้า แวะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
แซ่บแซ่บ
นี่ แซ่บไหมช่างเทิด แซ่บไหม แซ่บ โอ้ ช่างเทิดแซ่บ นี่ นี่ดู นี่คุณย่า นี่ อร่อย ยังไม่หมดเลย
แต่ว่าแจ่วขี้ค้าน
ถ้วยเก่ายังไม่หมดเลย
แจ่วขี้ค้านก็มาแล้ว
ไหน มันเป็นยังไง แจ่วขี้ค้านเป็นยังไง
นี่ นี่ แจ่วขี้ค้าน
อ๋อ นี่แจ่วขี้ค้านแปลว่านี่ โอ้ แจ่วขี้ค้านคือ
นี่อ่ะ
ปรุงคนเอาเลย
ขลุ่น ขลุ่น
ขลุ่น ขลุ่นเอาเลย
ไม่มีอะไรมากมายเลย แจ่วขี้ค้าน
หอมก็ไม่มี มีแต่มะนาว โอ้ เขาเรียกว่าแจ่วขี้ค้านนะคะ นี่ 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 นี่
ขลุ่น ขลุ่น แล้วก็ชื่นเบิ่ง
นี่ค่ะ โอ้ย แซ่บ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ นี่ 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 หาตับก็ไม่เห็น ไส้ก็ไม่ได้ติ นี่ค่ะ
แล้ว แขกมาเยี่ยมเลย สวยแล้วล่ะภายนอกนี่
แวะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเย็นด้วยกันค่ะ หลากหลายเมนูค่ะ นี่ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
เอาแล้วเลย มันจะโก้งมา
ขอบคุณค่ะ นี่ ฝีมือต้มไก่น้องชุบชิบ
ชุบชิบไง
ชุบชิบใหญ่
เอาพ่อพริกแกงไปเถอะ ยกมาก่อน นายกขายที่ได้แล้วมันอยู่กาฬสินธุ์
นายกขายที่เลยก่อน <laughs> ตายบ่บาดนี้ ตายคือตาย